สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่านมาดูแนวทางแต้มกันครับ แนวทางแรกจะเป็นแต้มสองตัวด้านล่างนะครับของแอดยุทธ อาจารย์คำนวณได้หก เจ็ด แปด หนึ่ง สาม สี่นะครับ หก เจ็ด แปด หนึ่ง สาม สี่ ต่อมาก็แต้มสองตัวด้านบนนะครับ อาจารย์คำนวณได้เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก มาด้วยกันก็แต้มรสนบนนะครับ คำนวณได้เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก แปดทุกท่าน เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก แปด ถัดมาจะเป็นแนวทางแต้ม ด้านล่างนะครับของแอดรัฐเกตแก้วสิริ อาจารย์คำนวณได้ศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ด เก้านะครับ ศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ด เก้า ต่อมาก็แต้มสนบนนะครับ อาจารย์คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปดทุกท่าน ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นแต้มล่างของไอ้สมหวังนะครับ อาจารย์คำนวณได้หนึ่ง สอง ห้า เจ็ดทุกท่าน หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด ต่อมาก็แต้มสองตัวด้านบนนะครับคำนวณได้สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า วันนี้แต้มรสนนะครับ อาจารย์คำนวณได้ศูนย์ สาม สี่ หก เจ็ด แปดทุกท่าน ยังอยู่กันที่แนวทางของสมหวังนะครับใบนี้แต้มรสนอีกใบนะครับ ใบนี้ของอาจารย์ คำนวณได้ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ถัดมาจะเป็นแนวทางแต้มสนบนของแอดยืนบุญเลิศนะครับ งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้หกเก้าสอง ห้าแปดหนึ่งสี่นะครับ หกเก้าสอง ห้าแปดหนึ่งสี่ ต่อมาก็แต้มสนบนนะครับของแอดชวโรจน์ อาจารย์คำนวณได้สองสามสี่ห้าหกนะครับอยู่ด้านล่างสุดทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางแต้มรวมล่างของแอดขุนเดชนะครับ อาจารย์คำนวณได้เก้าศูนย์สี่ ห้าแปดหนึ่งนะครับเก้าศูนย์สี่ห้าแปดหนึ่ง ต่อมาก็แต้มรวมบนนะครับคำนวณได้หนึ่งสามสี่ เจ็ดแปดเก้า แต้มรวมสามตัวด้านบนของแอดคมอาจารย์คำนวณได้สี่ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งนะครับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง ต่อมาก็แต้มรวมรสนของอาจารย์ทองก้อนเพชรสุพรรณนะครับ อาจารย์คำนวณได้สามสี่เจ็ดทุกท่าน ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ถัดมาจะเป็นแนวทางแต้มสองตัวด้านล่างนะครับของแสงเดือน อาจารย์คำนวณได้แปดเก้าศูนย์ห้านะครับ แปดเก้าศูนย์ห้า มาด้วยกันก็แต้มสองตัวด้านบนนะครับคำนวณได้ห้าหกเจ็ดหนึ่งนะครับห้าหกเจ็ดหนึ่ง มาต่อกันที่แนวทางแต้มครบบนของอาจารย์วิรัตนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สองสี่หก แปดหนึ่งสามนะครับ สองสี่หกแปดหนึ่งสาม แต้มสนบนของอาจารย์คำนวณได้เจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่นะครับ แต้มสนบน คำนวณได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ ถัดมาจะเป็นแนวทางแต้มล่างวัดใจนะครับของแอดขุนพิพร แต้มรวมของอาจารย์อยู่ตรงนี้นะครับชอบสูตรไหนตามสูตรไหน ก็แคปหน้าจอไปนะครับขยายใหญ่ดูได้เพิ่มเติม สำหรับแต้มล่างวัดใจนะครับแต้มล่างวัดใจของอาจารย์ ได้แต้มแปดหนึ่งเก้านะครับแต้มรองก็คือห้ากับเจ็ด ต่อมาก็แต้มสองตัวด้านบนสูตรนี้คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต้มสองตัวบนสูตรนี้ได้หก สอง แปด ศูนย์ ห้า เก้า ถัดมายังอยู่กันที่แต้มสองตัวด้านบนนะครับ สูตรนี้ได้สี่ หก หนึ่ง สาม แปด เก้านะครับ แต้มสองตัวบนแปดตัวนะครับ สูตรตารางคำนวณได้ศูนย์ สอง หก สี่ แปด หนึ่ง ใบนี้ได้สอง สาม สี่ ห้า เจ็ดนะครับ สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด ต่อมาแต้มสองตัวด้านบนนะครับหกตัวยาว สูตรนี้ได้เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่นะครับ แต้มสองตัวด้านบนสูตรนี้ของอาจารย์ได้สาม สี่ ห้า หกนะครับ ถัดมาก็ ยังอยู่กันที่แต้มสองตัวด้านบนนะครับ สูตรนี้ของอาจารย์ได้แต้มชนเด่นก็จะมีศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด แปดนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางแต้มสามตัวด้านบนนะครับ คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด เก้าทุกท่าน แต้มสามตัวบนสูตรหกตัวเรียงนะครับคำนวณได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ต่อมาก็แต้มสามตัวบนนะครับสูตรนี้ได้เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง แปด ถัดมาจะเป็นแนวทางแต้มสามตัวด้านบนนะครับ สูตรนี้คำนวณได้หนึ่ง สาม สี่ ห้า หกนะครับ ต่อมาก็แต้มสามตัวด้านบนหกตัวยาว คำนวณได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หก ใบนี้แต้มสามตัวบนนะครับสี่ตัวเก่าคำนวณได้สาม สี่ เจ็ด เก้า ต่อมาครับใบนี้แต้มรวมล่างนะครับของอาจารย์สุภโชคยี่สิบเอ็ด คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มาด้วยกันก็แต้ม สองตัวด้านบนนะครับอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปดทุกท่าน ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อมาก็แต้มรวมรสนบนนะครับ อาจารย์คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณ อาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ